กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ออกนอกสถานที่นะครับ พามาชมการขุดบ่อน้ำตื้นหรือเปล่า เนี่ยครับ จากปากบ่อลงมา สู่ชั้นพื้นดิน อันนี้คือสุดชั้นพื้นดินแล้วนะครับ ชั้นพื้นดิน อันนี้คือชั้นดินเหนียวชั้นสุดท้ายละ ปนหินนิดหน่อย แล้วก็ที่เห็นด้านล่างนั้นก็คือเป็นโพรงที่มีแต่ทรายอยู่เต็มข้างล่างเลยครับ เป็นทรายอุ้มน้ำ ในขณะนี้ก็
กว้างมากเลยครับ
ความกว้างกว้างกว่าบ่อที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นโพรง แล้วก็ข้างๆนั้นก็จะเป็นบ่อบาดาลเก่านะครับ ที่ตัดท่อออกแล้วน้ำไหลพุ่งออกตลอดเวลานะครับ นี่ครับทางของช่างต๊ะนะครับ ช่างต๊ะ DIY นะครับ ชื่อช่อง YouTube เพิ่น
ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อช่างต๊ะ DIY นะครับ วันนี้เรามาขุดบ่อครับ
วันนี้
เบื่อซ่อมทีวีแล้ววันนี้วันอาทิตย์พักผ่อนครับ
ลงมาแช่น้ำเนาะ
ใช่มาอาบน้ำหนองหานครับเผื่อจะได้ทางนี้บ้าง
<laughs> อันนี้ก็กำลังจะเปิดหน้าดินออกให้มันหมดนะครับ เพราะว่าเราเจอน้ำอยู่ข้างล่างแล้ว ข้างล่างนี้ก็มีแต่น้ำล้วนๆเลยครับ ถ้าฟังดีๆเนี่ย ถ้าเราไม่พูดเลยเนี่ย ก็จะสังเกตได้ว่ามีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาก็เนื่องจากน้ำจากข้างท่อนะครับ
บ่อเก่าครับ
บ่อเก่าล้น
บ่อเก่านี้เนี่ยได้ทำการเป่าไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้
ตอนนี้น้ำไหลล้นออกปากท่อเรื่อยๆนะครับ คือส่วนท่อตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ท่ออะไรนะครับ คือท่อปั๊มจุ่มนะครับ ที่เราต้องได้ดูดน้ำขึ้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ดูดน้ำขึ้นคือเราทำงานไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ช่างตาเขาก็
ตอนนี้เนี่ยก็เลยชั้นหินลงมาแล้วนะครับ ชั้นหินจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงชั้นดินเหนียวปนทรายแล้วนะครับ ก็ชั้นนี้เนี่ยจะมีความลึกประมาณหัวเข่าหนึ่งนะครับ ก็เปิดชั้นนี้ลงไปแล้วเนี่ยก็เจอโพรงเลยครับ โพรงก็เขาใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าถล่มเขาถล่มลงมานะครับ เอาเสียมสอดเข้าไปดูซิ
นี่ครับ
โอ้โห
เป็นโพรงเลยนะครับ ใต้เปลือกดินตรงนี้คือเป็นโพรงทั้งหมดเลย
เกือบมิดด้ามเสียมครับ โพรงไม่รู้ใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับ นู่น เข้าไปข้างในนู่นนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือดินที่อยู่ตรงนี้นะครับ โพรงเขาไปถึงนู่นแล้วนะครับ ก็ลึกเข้าไปก็น่าจะประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย ลึกไปจากตรงนี้เนี่ยเมตรหนึ่งนะครับ ก็เขาเป็นโพรงเข้าไปนะครับ เพราะว่าทรายเขาถล่มนะครับ ผมก็จะขุดเปิดหน้าดินตรงนี้ออกแล้วก็จะเอา ปอกบ่อท่อ1 เมตรเนี่ยลง สัก2 ปอกนะครับ
เพื่อกันทรายไม่ให้ถล่มลงมานะครับเพราะว่าเราจะเพิ่มความลึกใช่ไหมช่างต๊ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ปอกท่อเนี่ยเราจะไม่ได้ความลึกแต่เราจะได้ความกว้างแทนนะครับเพราะว่าทรายถล่มออกมาเรื่อยๆรอบๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามเขานะครับช่างต๊ะ DIY ชื่อภาษาไทยนะครับช่อง YouTube ได้ความรู้เยอะนะครับติดตามไว้ ซ่อมอะไรไม่เป็นก็ซ่อมเป็นเพราะเขาเนี่ยแหละครับ
ก็มีคลิปการซ่อมเทคนิคการซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยผมได้ลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็ไปดูไปชมกันได้นะครับ ช่างต๊ะ DIY นะครับช่อง
ครับผม ส่วนช่องผมก็ มีแค่ขุดดินเลี้ยงวัวนะครับปลูกหญ้าเลี้ยงควาย หาอยู่หากินนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันพักผ่อนนะครับ ใครหลายๆคนก็อาจจะนอนอยู่บ้านนะครับ แต่เรามา หาน้ำครับ
หาน้ำครับหาน้ำเจอเยอะด้วยครับอันนี้บ่อนี้เราขุดทิ้งไว้ประมาณ หลายสัปดาห์แล้วเนาะประมาณสามได้เนาะ สามอาทิตย์
น่าจะ3 อาทิตย์กว่านะครับ
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่3ที่เรากลับมาแล้วเรากลับมาเก็บงานนะครับ บ่อนี้ขุดฟรีนะครับไม่มีค่าจ้างใดๆเราทำเพื่อคุณครูของเรานะครับ หาน้ำให้คุณครูของเรา งัดขึ้นได้ไหม
ตอนนี้โพรงข้างล่างใหญ่มากนะครับ ถ้าไม่ใส่ ปอกบ่อเนี่ย อนาคตข้างหน้าอาจจะถล่มได้นะครับ นี่นะครับถึงชั้นทรายแป้งแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยปนดินเหนียวนิดหน่อยนะครับ
ปนดินเหนียวครับเดี๋ยวช่างต๊ะไอ้ควาดก้นทรายขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับว่าไอ้ทรายพื้นน้ำที่อยู่ข้างล่างมันเป็นยังไง
โอ้โหผมก้มไม่ได้นะครับขออนุญาตใช้เท้านะครับ
จะได้รู้ว่า พื้นทรายข้างล่างนี่ที่เป็นทรายอุ้มน้ำนี่เป็นยังไงนะครับ
โอ้โหขออนุญาตใช้เท้าครับ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยสีเหลืองเขาจะเป็นสีของดินเหนียวชั้นบนนะครับ ชั้นถัดไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับ
นี่ครับ
อันนี้มันถูกน้ำแล้วนะครับ อันนี้คือ แห้งๆนะครับ
เป็นทรายแบบ คล้ายๆทรายก่อสร้างครับแต่เนื้อจะไม่ขนาดนั้นนะครับ
ละเอียดมากเลยนะ ก็ปนดินเหนียวสีเหลืองนิดหน่อยนะครับชั้นล่าง
เนี่ยครับข้างๆมีครับดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ เราขึ้นมาทิ้ง เป็นผงผงเป็นผุผุผงผงแบบนี้เลยนะครับเป็นทรายแบบบี้ได้เลย
ทรายละเอียดมาก
นะครับ ทรายละเอียดทรายขาวนะครับ เนี่ยครับเราได้ใช้ปั๊มจุ่มนะครับดูกระแสน้ำที่ไหลออกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ น้ำแรงมากครับ ช่างต๊ะก็ กำลังลอกหน้าดินที่ปิดหน้าโพรงออกนะครับ ก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามช่างต๊ะนะครับ